สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางเราช่องและเพจหมาแกะหนังก็ขออนุญาตมาแกะตัวอย่างเต็มของเรื่อง Kingdom of the Planet of the Apes นะครับ ก็ จะเป็นหนัง ภาคใหม่หลังจากไตรภาคของซีซ่าที่มีทั้ง Rise of the Planet of the Apes Dawn of the Planet of the Apes แล้วก็ War of the Planet of the Apes ก็เป็นไตรภาคที่ส่วนตัวผมชอบมากนะครับ ในเกะตัวอย่างเต็มนี้ผมก็ขออนุญาตไม่พูดถึง เกะตัวอย่างแรกผมขอแปะลิงก์ที่ผมทำใน Facebook แล้วกันนะสำหรับเกะตัวอย่างแรก เพราะฉะนั้นผมจะไม่ย้อนประเด็นแล้วในบางจุดนะครับ แล้วก็จะลุยเลยกับตัวอย่างนี้นะก็อาจจะมีสปอยถ้าเดาถูกนะครับในเรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวสามร้อยปีหลังจากยุคของซีซ่าได้จบลงนะครับ ก็อันนี้ไม่ใช่ ลูกหลานของซีซ่าแล้วนะอันนี้จะเป็นรุ่นที่ไกลกว่านั้นอะเป็นวานอนกลุ่มที่ยังไม่ได้ รู้ซึ้งถึงแบบความสำคัญของซีซ่าก็เราจะได้เห็นวิวัฒนาการของมนุษย์ที่ เปลี่ยนแปลงไปด้วยตามกาลเวลาครับ ที่ตอนแรกอะ มนุษย์ยัง เป็นใหญ่อยู่ครับแล้วก็ มนุษย์เห็นลิงเนี่ย เหล่าวานอนเนี่ยอยู่ในกรงสวนสัตว์เป็น สิ่งที่เขาเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กวิวัฒนาการก็ได้เปลี่ยนไปครับ มาจนถึงสามร้อยปีหลังจากยุคของซีซ่าที่เป็นยุคปัจจุบันเรื่องราวในเรื่องนี้ก็จะวนอยู่กับตัวละคร ของโนอาห์นะครับ ก็อาจจะเป็นชื่อที่สื่อถึงโนอาห์ที่เป็น คนที่พา เหล่าสัตว์ ขึ้นเรือตามตำนานของคริสต์นะพาขึ้นเรือกันแบบน้ำท่วมโลกไม่ให้ฆ่าล้างเหล่าสัตว์นี้ไปอันนี้ผมคิดเองนะอันนี้ผมคิดเองอาจจะถูกก็ได้หรือไม่ถูกก็ได้ก็การถ่ายทำในเรื่องนี้ก็มีการสัมภาษณ์มาแล้วว่า มันจะ ไม่ได้ใช้ The Volume นะครับที่ช่วงหลังเนี่ยหนังหลายเรื่องใช้แล้วก็ปัญหาเลยคือมันดูแบบลอยๆแล้วดูหลอกตามาหลายเรื่องแล้วอะ ป่าที่ปกคลุมในเรื่องนี้ผมก็รู้สึกว่ามันให้อารมณ์คล้ายเกม The Last of Us Part ทู รวมถึง Horizon Zero Dawn ด้วยนะครับภาคนี้ก็จะได้พ่วงกับอย่าง Wes Ball นะครับที่เคยกำกับ Maze Runner ทั้งสามภาคนะครับซึ่งเป็นไตรภาคที่สำหรับผมก็คุณภาพนะแล้วก็ผมรู้สึกว่าผู้กำกับคนนี้เป็นหนึ่งในคนที่เก่งในการเล่าเรื่องของประเด็น world building หรือว่าการสร้างโลกให้แบบออกมาน่าสนใจซึ่งเราจะได้เห็นแบบชุมชนของ วานรในภาคนี้ด้วย ส่วนช็อตนี้อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนนะ อาจจะเป็นสะพานหรือเปล่า สะพานโกลเด้นเกตในอดีตหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้มันพังแล้วก็ถนนร่วงลงมาหรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจแต่ว่าถูกทิ้งร้างไว้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าสมมติใครจำกันได้ในภาค Rise of the Planet of the Apes ก็เป็นสถานที่ที่เหล่าซีซ่าเนี่ยขึ้นมาป่วนบนสะพานด้วย แล้วก็มนุษย์ก็จากผู้ล่ากลายมาเป็นผู้ถูกล่านะครับ ก็จะทำให้เหมือนกับหนังต้นฉบับที่เป็นของมาร์ควอลเบิร์กแล้วก็ก่อนหน้านั้นแบบอีกนานเลยด้วย โดยตัวละครที่จะสำคัญในเรื่องนี้ก็คือโนวานะครับ ที่เป็นมนุษย์หญิงที่เราก็ยังไม่รู้ว่าแบบความสำคัญของเธอคืออะไร แต่ว่าเธอรับบทโดยเฟรยาอาเลนที่เพิ่งมีหนังอย่าง Baghead แล้วก็ซีรีส์ The Witcher นะครับ ส่วนสัญลักษณ์ที่เห็นเนี้ยก็มาจากหน้าต่างจากบ้านของซีซ่าใน Rise of the Planet of the Apes นะครับ ที่กลายมาเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ที่ยึดติดของเหล่าวานร ซึ่งฐานทัพเนี้ยน่าจะเป็นฐานทัพของ Proximus Caesar น่าจะเป็นการปกครองที่อยู่ภายใต้แบบเผด็จการที่มี Proximus Caesar เป็นแบบผู้นำทุกอย่าง แล้วก็ทำให้วานรที่เราเห็นเนี่ยเป็นทาส ส่วนมนุษย์ก็น่าจะเป็นทาสที่อยู่ต่ำกว่านั้นครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็น Proximus Caesar ตัวร้ายของภาคนี้ ที่อาจจะได้เคยได้ยินเรื่องราวของโคบ้าหรือเปล่า ถ้าสมมติใครจำกันได้ โคบ้าก็คือหนึ่งในตัวละครที่จุดชนวนสงครามใน Dawn of the Planet of the Apes ที่อยากให้ลิงอ่ะหรือว่าวานรอ่ะเป็นใหญ่ ส่วนช็อตนี้ก็เป็นสนามบอลที่ทิ้งร้างไว้ครับ อันนี้เป็นช็อตที่น่าสนใจมากในตัวอย่างนี้ เพราะว่าเป็นรูปของนักบินอวกาศ ชุดนักบินอวกาศที่อาจจะสื่อถึงแบบต้องการหนีจากดาวนี้หรือเปล่า แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันอาจจะไวเกินไปสำหรับการหนีจากดาวนี้ อาจจะเป็นแบบจุดจบของไตรภาคหรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะได้ทำไตรภาคแบบครบหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าสมมติครบเนี่ย ก็เป็นไปได้ที่แบบพอตอนจบแล้วอ่ะอาจจะหนีออกจากดาวนี้แบบ escape from the planet of the apes นะครับ ถ้าสมมติพูดถึงแบบประเด็นมนุษย์ที่มาอยู่ในเรื่องนี้ก็เป็นไปได้ครับ ก็เป็นไปได้ครับที่เหมือนกับเขาอยากจะออกจากดาวนี้ไปสักที แล้วก็โนวาก็เป็นไปได้ที่อาจจะออกจากดาวนี้ด้วยหรือเปล่า หรือว่าหาทางออกจากดาว แต่ว่าก็คงเป็นไปได้ยาก เพราะว่าวัฒนธรรมของมนุษย์นั้นได้ถูกทำลายไปแบบหมดแล้วอ่ะ ประเด็นอวกาศเนี่ยน่าจะอ้างอิงถึงหนังต้นฉบับด้วยที่ตัวละครเนี่ยกลับมาที่โลก แล้วก็พบว่าโลกเนี่ยที่ตอนแรกคิดว่าเป็นดาวของวานรเนี่ยก็คือโลกที่แท้จริงในตอนจบต้นฉบับของหนังต้นฉบับเลยของ Planet of the Apes นะครับ แล้วก็สิ่งที่ทำให้ผมคิดแบบนี้เพราะว่ามันจะมีช็อตหนึ่งที่ตัวละครของโนอาห์เนี่ยได้ไป จับโมเดลของดาวหลายดาวใน Solar System หรือว่าจักรวาลของเรานะครับ เนี่ยแล้วก็เป็น Proximus Caesar ที่เหมือนจะเป็นคนที่เป็นใหญ่แล้วก็มีลูกน้องมากมายในตอนนี้ อาจจะเป็นเรื่องราวโดยรวมที่เล่าด้วยมั้งที่ในไตรภาคเนี้ยตัวเนี้ยจะเป็นตัวร้ายหลัก แต่ว่าในอาจจะจบหรือว่าถูกฆ่าในภาคนี้เลยก็ได้ครับ อันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ฉากระเบิดเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นการปลดแอกของวานรที่เป็นทาสให้กับ Proximus Caesar ส่วนฉากที่ตกลงไปในกองไฟเนี่ย ก็อาจจะเป็นการอ้างอิงถึงหนังภาค สอง หรือเปล่า อย่าง Dawn of the Planet of the Apes ที่โคบ้าก็หลอกทุกคนว่าแบบเฮ้ยซีซ่าถูกมนุษย์ฆ่า แล้วก็ทำให้เกิดสงครามใน Dawn of the Planet of the Apes แล้วก็นอกจากนี้เราก็ได้เห็นแบบเผ่าลิง หรือว่าเผ่าวานรที่แบบเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเผ่าไหนนะ แต่ว่าน่าจะเป็นคนละเผ่าจาก Proximus Caesar ที่เหมือนจะเป็นเผ่าลิงเถื่อนก็มีที่ใส่หน้ากากในช็อตนี้ด้วยครับ มันจะมีบทพูดหนึ่งที่พูดว่า apes together strong ก็เป็นประโยคจากหนังที่มาจากไตรภาคของซีซ่าแล้ว ที่เป็นการอ้างอิงถึงแบบวานรจะแข็งแกร่งด้วยกันครับ แล้วเราจะได้เห็นตัวละครของโนอาแล้วก็โนวาเนี่ยที่ถูกจับตัวมาให้กับ Proximus Caesar ในตอนท้ายตัวอย่างนี้ด้วย แล้วก็จะรอดไปหรือเปล่า แล้วก็จะจบอย่างไรในภาคนี้ อันนี้สำหรับผมเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากว่า ถ้าสมมุติเขาได้ทำต่อเขาจะไปในทิศทางไหน ถ้าสมมุติภาคนี้จบในภาคนี้สมมุติแบบไม่ได้ทำต่อแล้วแบบทำภาคเดียวจบอ่ะมันจะเล่าให้แบบสมบูรณ์ได้อย่างไรครับ ก็อันนี้ก็เป็นทุกอย่างของตัวอย่าง Kingdom of the Planet of the Apes ที่เราเห็นนะครับ อาจจะมีสปอยถ้าเดาถูก แล้วก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบางส่วน แล้วก็ถ้าสมมติใครอยากอ่านข้อมูลเพิ่มเติมก็แนะนำให้ไปอ่านที่ทางเพจผมนะครับ ผมได้แกะไว้ทั้งตัวอย่างเต็มแล้วก็ตัวอย่างแรกด้วยนะครับ ก็ Kingdom of the Planet of the Apes เริ่มจากวันที่ ยี่สิบสี่ มาเป็นวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาเกะหนังด้วยนะครับ